สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง ชาวราศีตุล สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้าเลยนะคะ เมษายนนี้ชาวราศีตุล ตกอยู่ในภพปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครองคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนต่างๆ ดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่จะย้ายในวันที่ 19 เมษายน นะคะ จะย้าย เข้ามาทับภพปัตตนินะคะ มีดาว ราหูซึ่งเป็นเทวีโชค ยังรออยู่ พระรหัสเข้ามาเป็นราชาโชคนะ ใครที่มีศัตรูอยู่ ช่วงนี้ คุณอาจจะเกิดตกหลุมรักศัตรูขึ้นมาก็ได้ หรือศัตรูอาจจะมากลายเป็น เพื่อนมากลายเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ นะหรือในบางคนก็จะมีเรื่องจากคู่ครอง คู่ครองป่วยนะคะ คู่ศัตรูคู่สัญญาที่เป็นอุปสรรคอยู่ จากร้ายก็จะกลายเป็นดีมันจะสลับสับเปลี่ยนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีมฤตยู ที่มากุมอยู่ในภพอริ นะคะมันก็หมายความว่า มันจะเล็งเนี่ยกันนะมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพ มรณะแล้วทับ ภพ ทับราศีพฤษภซึ่งมีดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวราศีตุล นะคะอันเนี้ยเวลาเราอ่านเราต้องอ่านดาวที่เขาชิ่งกระทบกันด้วยนะคะมฤตยูที่มาอยู่ตรงเนี้ยมันมาเปลี่ยนแปลงเรื่องความสุขของชาวราศีตุล <coughs> เขาเรียกว่า ช่วงนี้คุณอาจจะต้องดูแลสภาพจิตใจของคู่ครองคุณหน่อยเขาอาจจะมีเรื่องทำทุกข์ร้อนใจแล้วก็ทำให้คุณทุกข์ร้อนไปด้วยแต่ว่ามันไม่ได้กระทบตัวคุณโดยตรง นะคะไม่ได้ ดาวพฤหัสในภพปัตตนิสหชะสัมพันธ์กันอยู่ ก็เรียกว่าช่วงเนี้ย จะเป็นช่วงเห็นอกเห็นใจกันระหว่างคู่ผัวตัวเมียคู่รักคู่เพื่อนคู่สัญญานะคะเป็นช่วงคนโสดมีเสน่ห์มากนะมีโชคลาภความสำเร็จเพศตรงข้ามจะนำโชคดีมาให้ คุณต้องระวังได้ภรรยาเพิ่มนะแล้วบางทีก็อาจจะไปเจอภรรยาสำเร็จรูปคือมีลูกติดมาด้วยซึ่งถ้าคุณพร้อมก็ดีไม่ได้เสียหายอะไรการที่ได้ ภรรยาที่มี บุตรมาแล้ว ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องของคนสองคนที่โอเคหรือไม่โอเคนะคะ ดาวเสาร์ที่เข้ามาในภพปุตตะคุณจะได้รับโชคลาภความสำเร็จ ใหม่ๆเกิดขึ้นแต่มันอาจจะไม่เต็ม 100% อย่างที่ตั้งหวังไว้คุณจะกังวลเรื่องคู่ครองของบุตร คุณจะ เกรงว่า บุตรหลานของคุณเนี่ย จะมีอนาคตเป็นยังไงอะไรแบบนั้นคุณจะเป็นกังวลจริงๆคุณไม่ต้องกังวลคนบางคนอาจจะได้นายใหม่นะแต่คุณอาจจะไม่ถูกใจคนโสดก็จะได้คู่แต่ก็ไม่เลิศเหมือนที่ใจหวังไว้ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ เขาจะเป็นอะไรที่ เสาร์เนี่ยเขาเป็นตัวพิสูจน์รักพิสูจน์งานพิสูจน์ความแข็งแกร่ง นะแต่พอพิสูจน์แล้วเขาจะให้สิ่งที่ดีงามกับคุณตลอดคือเขาจะให้อุปสรรคกับคุณก่อนแล้วถึงจะให้ความโชคดีและความสำเร็จ ใครที่มีเสาอยู่ในภพปุตตะก็นั่นหมายความว่า ความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับบุตรหลานโชคยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับบริวาร นะโชค ที่นำ เขาเรียกอะไร นำทั้งอุปสรรค มาเป็นความสำเร็จ ก็คือนั่นหมายว่าการฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จใช่ไหมเหมือนแบบว่า เราจะทำงานชิ้นหนึ่ง เมื่อเราเริ่มงานขึ้นมาใหม่มันก็ต้องเจออุปสรรค เมื่อผ่านอุปสรรคไปแล้วมันก็จะพบกับความสำเร็จถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามดาวเสาร์ ที่จะย้ายมาครั้งนี้ถือว่าเป็นคุณมากกว่า ส่วนพระฤหัส ที่มาอยู่ตรง ภพปัตตนิเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นราชาโชคก็จริงอยู่แต่ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือยังมีดาวราหูและเป็นภพของดาวอังคารอยู่ คุณต้องระวังคู่สัญญา ที่มีปัญหาหรือกำลังจะเป็นปัญหาคุณจะได้คู่สัญญาที่คุยกันไม่รู้เรื่อง พูดแล้วไม่เข้าใจ จนกว่าดาวราหูจะย้ายในเดือนตุลาคม ตรงนั้นถึงจะเข้าที่เข้าทางดังนั้นจะเซ็นสัญญาจะทำงานทำอะไรก็ตามเราก็ต้องระวังอย่าใจร้อนชาวราศีตุลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เก่งและรอบคอบวางแผนเก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เมื่อไหร่ที่ใช้อารมณ์ก็จะทำให้แบบเสียหายแล้วก็ มันจะแก้ไขยากนะคะ วุ่นๆนิดหน่อย คุณมีเกณฑ์ได้รับมรดกด้วยนะชาวราศีตุลแต่ไม่รู้จะได้จากฝั่งไหน มรดกตัวนี้อาจจะเป็นทั้งมรดกที่ ยัง ไม่สิ้นสุดและกับมรดกที่เป็นมรดกต่อเนื่องนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขรอดปลอดภัย นะคะ และ ขอให้ ชีวิตรัก ประคอง ช่วยเหลือดูแล คู่ของคุณไปเพราะว่าในเดือนนี้ จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณต้องการความเห็นอกเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ